คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายคุณปู่คุณย่า คุณน้าคุณลุง คุณพี่มาให้กำลังใจครับวันนี้ ที่สนามSONGLOMสเตเดียม เอาทั้งสองสนามนะครับ วันนี้ก็ต้องดูว่าทางด้านของเกมนี้สนามด้านล่างก็ยังเสมอกันอยู่ครับหนองเลงทราย หนองเลงทรายกับทางด้านของทีม
ครับมาดูกันครับ
ขุนศึก FC
ครึ่งหลังระหว่างหนองเลงทรายกับ
อยู่ที่ 1-1
ขุนศึก
อีกคู่ต่อไปนะครับเตรียมความพร้อมครับ
FC นะฮะ
B9 Home Junior เจอกับ
ในการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนSONGLOM
PT Soccer Academy
Rainy Cup นะฮะ
PT
แมตช์ที่2ของหนองเลงทรายครับ
Soccer
ครึ่งแรกเสมอกันอยู่ที่ 1-1 ครับ ไม่ตรงกรอบครับ โดนบอล หน้าอกนะฮะ ไม่เป็นไรครับลุกได้อยู่นะ ต้นกล้าเข้าหน้าโกลเข้าหน้ากรอบเลยเข้ากรอบเลย โอ้ลูกนี้ยิงโอ้กูเกิลครับยิงไปได้ยังไงครับข้างเท้าด้านนอกนะโอ้โหซัดสวนเข้าไปครับ 2-1 เอาแล้วครับโอ้โหถือว่า
โอ้โห
จังหวะนี้ครับ
FC 2-1
ขึ้นนำบ้างครับ
สนามด้านล่าง
โอ้โห
ก็มาลุ้นต่อสนามด้านบนนะครับถือว่ามันเข้มข้น
หนองเลงทรายของเราครับ กำลังใจมาแล้วครับ
สีขาวนั่นเพรอนพิตตี้อะคาเดมี่ แดงนั่นจากจังหวัดเชียงรายทีเดียวครับ
โอ้โหลูกเมื่อสักครู่นี้ถือว่ายิงยากนะฮะ ก็ถือว่าส่งบอลเข้าตรงตะข่ายได้นำไปเป็น 2-1 ครับหนองเล็งทรายอะคาเดมี่นำขุนศึก FC
ต่อได้ไม่ได้ครับต่อได้ไม่ได้ครับดูครับเรียบมาหรือไม่ครับโอ้จังหวะนี้เดฟยิงครับ ออกเร็ว โอ้โหวันนี้นี่ ในวัย10 ปี 20 มิถุนายน 2558เดฟ
ยิงอีกทีนึงครับฉลับโอ้โหเกือบ
กับทางด้านของ ทีนี้เคาน์เตอร์ครับหมายเลข2นั่นกิติคุณ คาเดมี่ กิติคุณ โดยเฉพาะหมายเลข99นี่พลาดได้โอ้โหชื่อน่ารักเหลือเกิน นะ โอ้29วันนี้บิ๊กไบค์ เดินหน้าแล้วครับ ท่านจริงๆบิ๊กไบค์ครับ นาทีใครจะพลาดแล้วครับใครจะมีบ่อน้ำมันแล้วครับจังหวะนี้โอ้โห เฟซบุ๊กครับเคเบิล เคเบิล โอ้โหวันนี้นี่ดูดีๆมีประตูหรือไม่มีประตูหรือไม่ โอ้โหดูสถานการณ์นี่หลายคนนั่งไม่ติด สั่งมาลุย เกมนี้คำตอบสุดท้ายคำตอบสุดท้ายอยู่ทีมไหนอยู่ทีมไหนอยู่ทีมไหนจะได้ประตูครับขาวนั่นจากลำปางครับโอ้โหดูครับเขลางซิตี้ โอ้โหวันนี้นี่วางแผนแบบไหนครับเด็ดจริงครับโอ้โหเคเบิลครับพุ่งสุดตัวครับเคเบิลครับ มา ถือว่าจังหวะนะครับทางด้านของสนามด้านล่างครับตอนนี้หนองเล็งทรายนำอยู่ครับหนองเล็งทราย FC
อุ้ยเกือบมา
สิ่งนั้นทางด้านล่างนั้น ดูครับ ทางด้านของเชียงใหม่ผู้สิน มีช่องว่างหรือไม่ครับสนามด้านบนครับทางด้านของกิติคุณนาคาดามีเสื้อสีแดงจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย กิติคุณ มาดูเวลาพาไปเวลาพาไป ยังไม่ได้
สเปนโอ้ย
ในเฟซบุ๊ก ติดตามในเฟซบุ๊ก ทีนี้เทราซิตี้ จากจังหวัดลำปางนะครับ ฟุตบอลคู่ของกิรินดอย กิรินดอยเจอกับขุนศึก ด้านบนนะครับกิรินดอย กองเชียร์เขาบอกเพียบเหลือเกินครับกิรินดอย น่ารักน่ารุ้น น่าลุ้นน่ารัก ใจสั่ง มาดูใครเหนือใครใครเหนือใครใครเหนือใครใครจะเหนือใคร น้องเด็กๆวันนี้ก็ถือว่าวันนี้ เป็นวันอาทิตย์ที่ไม่เลิกกับรายการฟุตบอล SONGLOM เพื่อยึดหลักวันนี้
เป็นได้บอลครับ
น้องๆถือว่ามีความสุข เราได้ สร้างสรรค์ความคิดครับสร้างสรรค์องค์กร เราไปแก่ชัยชนะครับสร้างเพื่อน สร้างพลังครับสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆวันนี้ขอบคุณมากมาย โอ้โหวันนี้ขอบคุณหนู20 ปีในสปีซ็อกเกอร์ โค้ชเอกจ่าพลดีแก้วโค้ชน็อกนะฮะวันนี้มาแล้ว ผู้ปั้นเด็กหลายๆคนหลายๆทีม เสริมสร้างสรรค์นะเริ่มด้วยใจไปด้วยกันเลยครับแต่ละคนครับ ความน่ารัก ความสดใส ความสดใส
ดูเส้นด้วยลูกดูเส้นด้วยดูเส้นด้วยทุ่มไม่ถูก
จ้องแล้วครับทางด้านของกิตติคุณโค้งโค้งโค้งย้อยย้อยมาเพชรบุ๊กครับ เพชรบุ๊กก็ไม่ธรรมดา พอโตขึ้นมานี้มีการบ้านไว้ส่วนตัว I love you ไว้ส่วนตัว ดูครับเด็กๆผู้ปกครองแต่ละคนนี้เขาบอกว่าดูครับ อย่างวัยสาววัยน่ารักผู้ปกครอง น้องเด็กๆโอ้เฟซบุ๊กครับ
ขุนศึกเปลี่ยนตัวครับ
ดูครับ เฟซบุ๊ก ดู
ไปแล้ว
ถ้าเตะบอลเขาไม่ตรงกรอบเหมือนเราแชทหาใครเขาไม่ตอบ แชทแล้วไม่ตอบเหมือนเตะบอลเข้ากรอบและไม่เป็นประตู ทักใครสักคนแล้วเขาไม่ตอบนะครับ เหมือนเตะบอลเข้ากรอบไม่ได้ได้กันโอ้โหกินคุณครับเกือบไปเหมือนกันนะครับ โอ้โหวันนี้ต้องดูว่าวางแผนแบบไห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 น โอ้โหใจสั่งมาลุยใจสั่งมาลุยหนีได้ไม่ได้เทรางซิตี้ เทรางซิตี้
ไปเลย ยิงเลย เอ้ยสเปน อีกทีสเปน
ปั่นเรื่อยๆครับบอลคู่นี้ครับขีดทุกความมันขีดทุกความมัน
กูกัน
โอ้โหเป็นแน่นมากนะครับวันนี้ผมว่าไม่นั่งแล้วครับวันนี้ครับมาดู
โอ้ลุ้นครับผมก็ลุ้นกับเด็กๆแล้วตอนนี้
บรรยายวันนี้นี่ดูครับช่วยจะเป็นของใคร อย่าลืมนะครับพี่น้องจากจังหวัดลำปางและก็เชียงรายอย่าลืมเที่ยวกวานพะเยาครับ และใกล้ๆตรงนี้ก็จะมีสกายวอล์กนะครับที่วัดพระธาตุดอยจอมทองตรงใกล้ๆตรงนี้นะครับ โอ้โห ไปเที่ยวไปดูไปชมนะครับ ขึ้นไปสกายวอล์กนี่เห็นไปตั้ง3จังหวัดนะครับบอกไว้เลยครับดูครับ
นะเขาปุ่นลงมาละนะฮะนี่ฮะ
มองเห็นมองหาออกไป 3จังหวัดเลยนะครับ เอาละครับโค้งมา กวานพะเยาเขาบอกวิวสวยเหลือเกินต้องไปดู วันนี้ก็จะมีเรื่องของ ตลาดนัด
เราได้
ที่ เอาเลยครับที่มีโอกาสปั่นโค้งโค้งเรียบเรียบเลยไหม กินคุณครับ
ระวังเส้นด้วย Google
กินคุณจากเครื่องร้อนนะครับตรงนี้จากเชียงรายครับกินคุณ มาดูครับเดี๋ยวกินเบรนดอย กินเบรนดอยครับบอกว่าตัวตาย
<laughs> อุตส่าห์หลบแล้ว ผู้การบอกอุตส่าห์หลบแล้วนะ
ตอนนี้2-1นะครับทางด้านของสนามด้านล่างได้สนามได้บอลครับ โอ้โห ก็กลายเป็นว่า ตอนนี้ทีมงานธรรมชาตินะครับตอนนี้ จับตามองให้ดี
รับบอลด้วยรับบอลด้วย
จับตามองให้ดี
กลางกลางกลาง
เวลาพาไป หรือจะเป็นขุนศึกกับทีมยังได้ ซึ่งวันนี้ก็ มาก่อนครับว่าใช่ไม่ใช่
กำแพงกำแพงบังบอลไว้ก่อน
ถ้าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงเชียร์บอลให้ส่งเสียงนะครับ ถ้าอยากให้ทีมชาติเชียร์ให้ส่งบอล
เฟรมระวังลูกโด่ง
ดู เวลานาทีต่อนาที
ลุ้นมากครับลูกนี้
หลายคนเวลาล้มนี่ไม่ใช่มะม่วงก็ล้มได้ครับมาดูกิติขุนไหลเรียกมาโอ้โหไม่ได้ครับแม่เขลังไม่ยอมเขลังไม่ยอม โอ้โห ยังเป็นความตื่นเต้นนะครับความหมายไทย ซื้อเลยหายเลย
ออกนอกกรอบครับ
ดูดีเขลัง เกมนี้ครับ ไอ้น้ำนี่ลงไปเล่นนะครับผู้เล่นหมายเลข7ไอ้น้ำนะครับ ในวัย10 ปี ไม่กินของเรือนะครับไอ้น้ำผู้เล่นหมายเลข7 20เนี่ยทางด้านของเดฟอบตกาดนอก ดูทีมกรีนดอย เมื่อคืนไม่หลับไม่นอน หลายคนฝันว่านอนไม่หลับแต่หลับครับ ตื่นเต้นเหลือเกินครับน้องๆหลายคนไม่หลับไม่นอนครับเพราะว่าตื่นเต้นจะมาเล่นงานนี้ฟุตบอลวันนี้ เอาละครับได้ดูเด็กรุ่นใหม่ใส่ใจทุกเวลา โอ้โหดูครับแต่ละครั้งนี่มีเสียวทุกครั้งครับ เราได้เห็นแล้วครับเรื่องของภาพบรรยากาศ การสดใจสั่งมาลุยใจสั่งมาลุยโอ้โหใจสั่งมา เกมนี้มาดู ดุดันไม่เกรงใจใครครั้งนี้ครับ ทางด้านของทีมชุมชนผู้เล่นหมายเลข9ส่วนกุล
อันนี้ เฟรมประจำบังโก
ดูครับ 0-0นะครับ0-0 ครับ
ถ้าเป็นลูกฟรีคิกนี่ต้องลุ้นกันหน่อยครับ
0-0 ครับ เชียร์ให้ความมั่นใจ
อันตรายครับ
จากที่บอกแล้วครับเวลาพาไปเวลาพาไป นาทีต่อนาทีนาทีต่อนาทีโอ้โหดู เอาละครับเข้มข้นเลยครับเกมเข้มข้นเลยครับ
เรียบร้อยครับนี่นะครับ บอกแล้วครับแม่
นาทีที่ของพวกเราก็จะ
หนึ่ง ลูกเข้าไปเป็น 2-2 ครับหมดเวลานะครับนาทีสุดท้ายด้วยนะโอ้โห เสมอกันที่ 2-2 ครับคู่นี้ครับเดี๋ยวต้องไปรอลุ้นแมตช์ที่3ครับผม
เสมอกันครับโอ้โห